สตีฟ จ็อบส์เคยกล่าวเอาไว้ว่า มีแต่คนบ้าพอที่เชื่อว่าตัวเองเปลี่ยนโลกได้เท่านั้นแหละ ที่จะเปลี่ยนโลกได้ สิ่งที่สตีฟ จ็อบส์พูดนะคะ ก็หมายถึงว่า วันนี้คนที่เชื่อว่าตัวเองสามารถที่จะทำสิ่งยิ่งใหญ่ หรือว่าสามารถเปลี่ยนโลกได้เนี่ย ถ้าเขากล้าและบ้าบิ่นพอที่จะเชื่อ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คนคนนั้นค่ะ ก็จะไปลงมือทำ และการลงมือทำเท่านั้นค่ะ ที่มันจะส่งผลให้มีบางอย่างเกิดขึ้น ทำให้เกิดผลลัพธ์ได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ จุดเริ่มต้นของความสำเร็จหรือการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง มันเริ่มต้นมาจากความคิดแล้วก็ความเชื่อ แต่เรามีแค่ความคิดแล้วก็ความเชื่อแค่นั้นน่ะมันยังไม่พอ สิ่งที่ต้องทำต่อมาด้วยนั่นก็คือการที่จะต้องไปลงมือทำค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหากคุณสามารถที่จะมีสิ่งเริ่มต้นของความสำเร็จ จุดเริ่มต้นนั้นคือการที่เรามีความเชื่อ ไม่ว่ามันจะยิ่งใหญ่แค่ไหน บางครั้งการที่เราคิดว่าเราจะเป็นคนที่รวยมากๆ ประสบความสำเร็จในชีวิต มีอิสรภาพทางการเงินเนี่ย มันยังอาจจะดูไกลเกินเอื้อมไปด้วยซ้ำ แต่ถ้าหากเรายังคิดว่ามันไกลค่ะ เราก็จะได้แต่ยังอยู่ที่เดิม มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีความเชื่อว่าถ้าเราทำมันจะต้องเกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาคือ คุณจะไปลงมือทำ และความเชื่อนั้นจะอยากจะบอกแบบนี้ว่า มันจะต้องเป็นความเชื่อจริงๆนะคะ ไม่ใช่แค่คำพูดว่าฉันเชื่อ ฉันเชื่อ แต่จิตใต้สำนึกของคุณมันต้องเชื่อจริงๆ เพราะความเชื่อที่เป็นความเชื่อจริงๆเท่านั้นค่ะ มันถึงจะนำคุณไปสู่การลงมือทำ และไม่ว่าสิ่งที่คุณลงมือทำไปแล้ว มันจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของโลกนี้หรือเปล่า อย่างน้อยถึงมันไม่เปลี่ยน แต่คุณก็จะได้อะไรบางอย่างที่มากขึ้น วันนี้การที่เราคิดว่าเราจะขึ้นไปอยู่บนดวงจันทร์ค่ะ ต่อให้เราไปไม่ถึงดวงจันทร์ อย่างน้อยเราอาจจะได้อยู่ท่ามกลางดวงดาวก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณค่ะสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ คุณสามารถจะเป็นในสิ่งที่คุณเชื่อว่าคุณจะเป็นได้ค่ะ ขอให้คุณเชื่อสิ่งนี้ค่ะ สำหรับ Mindset กำลังใจดีๆใน สอง นาทีวันนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่กับครูจอย Business Expert ค่ะ